Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSP Review นะครับ ครั้งนี้ผมมากับนี่ครับผม Ironworks นี่ตัวนี้เป็นภาคของ Earthrise นะครับ นี่หน้ากล่องก็จะมีพลาสติกหุ้มแบบนี้นี่ด้านข้างก็จะเป็นรูปตอนที่เป็นแปลงร่างไปแล้วนะ ไม่เป็นรูปหุ่นนะครับตัวนี้ ด้านหลังครับผมการแปลงร่างจากหุ่นยนต์สี่ step แปลงเป็นฐานทัพหรือว่าเป็น dock เป็นพวก อ่าไซต์ก่อสร้างเป็นเครนอย่างนี้เห็นไหมแล้วตัวมันสามารถแยกร่างได้เป็นอย่างนี้เป็นพวกที่สามารถเอาไปต่อเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับนี่นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ และนี่คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของเจ้า Ironworks ของภาค Earthrise War for Cybertron นะครับผมสิ่งแรกที่ขาดเสียไม่ได้เลยนั่นก็คือนี่ครับผมคู่มือการแปลงร่าง Ironworks นี่นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะกางมาได้ประมาณสี่ทบห้าทบแบบนี้ครับผมนี่วิธีการเล่นต่างๆนานาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้วิธีการเล่นต่างๆ การรวมร่างการประกอบร่างกับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับนี่พระเอกเป็นนายแบบของเราเป็นวิวแจ็คนะครับนี่เป็นโหมดนี่เป็นโหมดฐานทัพด้วยแบบนี้นะ แล้วนี่มันยังแถมแผนที่ดวงดาวมาให้ เราก็ต้องเอานี่ครับผมแผ่นแดงๆนี้ไปส่องนะครับผมส่องในแผนที่ดวงดาวเดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นี่ก็คือของที่มาในกล่องแบบนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูตัว Ironworks กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Modulator นะครับผมมันจะเป็นคล้ายๆ Weaponizer นั่นแหละ มันสามารถแยกร่างเอามารวมร่างกันได้ เป็นเมืองเล็กๆได้ครับผมนี่ก็คือสิ่งที่มากับ Ironworks นะครับ นี่เป็นปืนนะครับ ปืนกระบอกจิ๋วนี่แบบนี้สามารถแยกกันได้นะนี่แยกกันได้ถอดอย่างนี้ได้นี่นะครับเป็นปืนสองกระบอกอย่างนี้นี่นะแยกดูอย่างนี้นะเอามารวมร่างกันได้แบบนี้เป็น port ห้ามิลลิเมตรนะครับนี่ด้ามจับทั้งคู่ก็เป็นห้ามิลลิเมตรนะครับด้านหน้าเป็นอย่างนี้นี่ข้างหน้านี้ก็มีมีจุกเอาไว้สามารถใส่ part effect ได้แบบนี้นะครับผมนี่นี่ด้านหลังก็จะเป็น port ห้ามิลลิเมตรเป็นรูรูนี่เหมือนกันสามารถเอาไปติดตั้งได้นะครับนี่แบบนี้นี่ก็คืออาวุธนะครับผมอ่ะเรามาดูเจ้าตัว Ironworks กันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็น Deluxe Class นะครับผมเดี๋ยวเรามาวัดความสูงกันดีกว่านะ ความสูงของเจ้า Ironworks ตัวนี้นี่ผมหน้ามาดูหน่อยชัดๆแบบนี้นะครับเป็น Deluxe Class ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนใช่ไหมนะ ประมาณ สิบสาม เซนนะครับตัวนี้เป็น Deluxe Class นะครับอ่ะ เรามาดูรายละเอียดกันบ้างนะครับตรงส่วนหัวนะนี่หัวแบบนี้นี่เป็น เลนตรงตาแดงๆนี้แบบนี้นะครับผมนี่เห็นชัดๆนะ เป็นตาแดงๆแบบนี้หน้าแดงๆแบบนี้ครับผม นี่นะ หัวเป็นสีออกอ่าสีเหมือนกับเป็นสีเทา เมทัลลิกนะสีออกเมทัลลิกเมทัลลิกหน่อย นะครับเนี่ยตัวนี้ อย่างนี้นะนี่ ตรงหน้าอกมีตา Autobot นี่นะครับนี่ มีตา Autobot แบบนี้ด้วย นี่นะครับหน้าอกเป็นสี่เหลี่ยมๆนี้แล้วก็สองข้างไม่เหมือนกันนะเป็นสีแดงข้างหนึ่งสีข้างสีไม่ได้ลงสีมาให้นะเป็นสีเทาๆเมทัลลิกเหมือนกันนะครับสีออกเหล็กนะ ตรงแขนทั้งสองข้างไม่เหมือนกันนะครับผมแขนฝั่งขวานี่จะเป็นเหมือนกับเป็นแขนเครนนะ ทาสีเหลืองมาให้ แบบทำสีเลอะๆออกมาเหมือนกับเป็น พวกชิ้นงานที่ผ่านคราบน้ำมันคราบน้ำมันมาแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมเป็นเหมือนกับเป็นตะขอเป็นปั้นจันแบบนี้ นะครับเป็นเครนแบบนี้ส่วนข้างซ้ายข้างซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นแขนแขนหุ่นยนต์ธรรมดานะครับผมตรงหัวไหล่นี่ก็จะเป็นสีดำติแต่ข้างล่างก็จะเป็นสีเหลืองทำสีเหลืองเลอะๆมาให้แบบนี้นะครับผมนี่ด้านข้างแบบนี้ ก็จะมีลวดลายตามแขนมาให้เนี่ยมันทำสีมาเลอะๆนะตั้งใจนะอันนี้ตั้งใจ ครับผมนี่เป็นมือนะ นี่ตรงส่วนเอวเป็นอย่างนี้ครับผมแล้วก็ขานี่ ตรงส่วนขาเนี่ยเป็น สีดำมาให้นะสีดำแล้วก็มีแดงๆมาให้นะด้านข้างขาจะเหมือนกับเป็น เป็นถนนนะเป็นตัวเพจเอาไว้ต่อกันเนี่ยนี่คอนเน็กกันนี่ ตัวนี้นะครับผมนี่ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนี่นะครับเอาละ เรามาดูจุดขยับกันดีกว่าเนาะตรงส่วนหัวนะครับเป็นเหมือนจะเป็นบอลจอยแต่ก็ไม่ใช่นะเป็นหันซ้ายหันขวาได้อย่างเดียวนี่แบบนี้หันซ้ายหันขวานะครับผม งั้นแหงนหน้ามันเรียกว่าแหงนหน้าไหมแบบหุบหัวมากกว่าเนาะเหมือนหุบหัวเลย แบบนี้นะหุบหัวไปนี่หันซ้ายหันขวานี่หันซ้ายหันขวา แต่คิดว่าเป็นบอลจอยแหละครับข้างในเนี่ยเนี่ยเป็นเหมือนกับจะแหงนได้หน่อยนึง น่าจะเป็นบอลจอยนะครับผมแขนแขนซ้ายยกขึ้นได้ครับผมหมุนได้นะครับนี่เห็นนะเป็นแขนหมุนแบบนี้ แบบนี้นะครับผม ต้นแขนก็หมุนได้นะต้นแขนก็หมุนได้รอบเหมือนกันอย่างนี้ นี่แบบนี้นะครับผม ตรง ข้อศอกนี่เป็นสองจังหวะนะเป็นบานพับสองจังหวะแบบนี้ครับผม นี่อย่างที่สังเกตดูเนี่ยสามารถพับได้สุดอย่างนี้เลยอย่างนี้นะครับผมข้อมือไม่สามารถหมุนได้นะครับติดตายมากับแขนเลยแบบนี้แล้วก็จะมีตัวเดือยห้ามิลลิเมตรโผล่มาตรงนี้เหมือนเป็นปืนเอาไว้ติดตั้งอาวุธได้นะครับแบบนี้นะ ส่วนแขนข้างขวานี่เป็น แขนเครนแบบนี้นี่สามารถยกได้อย่างนี้ หมุนได้รอบอย่างนี้ครับผมหมุนได้รอบเหมือนกันนี่ แบบนี้นะ ยกแต่ว่าตรงต้นแขนนี่ก็สามารถหมุนได้เหมือนกัน ต้นแขนหมุนได้อย่างนี้ครับผม นี่ตรงข้อศอกก็สามารถงอได้แบบนี้นี่งอได้แบบนี้ ตรงมือนะครับเนี่ยตรงมือที่เป็นตะขอเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับหมุนได้แล้วก็สามารถถอดได้เหมือนกันถอดได้อย่างนี้เหมือนกันครับผมเป็นพอร์ตห้ามิลลิเมตรนะครับ นี่ถอดได้แบบนี้ ตรงส่วนเอวนะครับนี่ส่วนเอว เอวนี้ ขยับซ้ายขวาครับซ้ายขวาอย่างนี้ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าตัวไอตัวจุดเชื่อมอ่ะมันไม่ได้เชื่อมตรงเอวเหมือนทุกตัวนะครับ มันจะไปเชื่อมตรงกับด้านหลังแบบนี้ นี่เห็นไหม มันจะเป็นหมุดเชื่อมด้านล่างแบบนี้กับตัวที่เป็นตัวถนนด้านหลังนี่ มันจะ นี่มันจะหมุนได้อย่างนี้แต่มันค่อนข้างที่จะรวมนะนี่รวมรวมอยู่ ตรงขานะครับผมกางได้แบบนี้นี่กางได้ หมุนได้ตรงต้นขามันสามารถหมุนได้ อย่างนี้เพราะมันสามารถถอดได้นี่มันถอดได้อย่างนี้ นี่นะครับผม นี่ถอดได้แล้วหัวเข่าก็งอได้อย่างนี้นี่งอได้อย่างนี้นะครับผมนี่ เห็นไหมข้างในด้านด้านในขามีลวดลายเลยนะครับ แล้วก็นี่ตรงข้อเท้านะครับข้อเท้าสามารถ หักงอข้างได้อย่างนี้เหมือนกัน นี่เห็นไหมเปิดอย่างนี้ได้ ขยับอย่างนี้ได้ครับผมงอได้ นะนี่ได้ประมาณนี้นะครับผมและนี่ก็คือจุดขยับของเจ้า Ironworks ภาค Earthrise นั่นเอง เอาละครับเรามาจับเจ้า Ironworks แปลงร่างกันดีกว่านะครับเจ้า Ironworks ตัวนี้มันสามารถแปลงร่างได้หลายโหมดมากๆเลยนะครับอันดับแรกที่มันแปลงได้คือเป็นโหมดฐานทัพนะที่เป็นโหมด dock เหมือนกับมีปั้นจั่นอยู่ข้างบนนะครับอย่างที่เห็นในคู่มือนะอีกโหมดนึงก็คือเป็นโหมดหอสื่อสารไอ้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในคู่มือแต่มันสามารถแปลงได้เหมือนกันนะครับผมและอีกโหมดนึงก็คือเป็นโหมดทางด่วนที่มัน อยู่ในคู่มือเหมือนกันนะครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็นโหมดแรกกันดีกว่าเป็นโหมดฐานทัพนะครับอ่า เราก็ต้องแกะแขนออกมาก่อนครับผมแกะออกมาอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็เอามือมาจากอาวุธอาวุธออกจากมืออย่างนี้ แล้วเราก็พับตรงแขนนะครับนี่พับขึ้นมาอย่างนี้เลยมันเป็นสองจังหวะอยู่แล้วเนาะพับมาเห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้ กับสลักตรงนี้เราพับใส่เข้าไปครับผม แล้วเราก็เอาตรงที่เป็นจุดข้อแขนตรงนี้ดันขึ้นมาอย่างนี้นี่ทางมาสุดนี้ อย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับอีกข้างเป็นแขนของข้างขวานี่ถอดออกมาครับผม แบบนี้แล้วก็ปรับให้มันตรงปุ๊บแล้วก็หมุนเข้ามานี้ แล้วก็ปรับตรงนี้ให้มันลงมาปรับตรงหัวไหล่ตรงหัวไหล่นะปรับตรงนี้นี้นะครับผมแล้วก็ปรับตรงนี้ ตรงเดือยนี้ให้มันขึ้นมาตรงนี้อ่าแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ถอดขาออกมาครับผมถอดขาออกมาหนึ่งข้างนะครับถอดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็พับลงไป พับปุ๊บ กดลงไปให้สุดอย่างนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วหนึ่งข้างอีกข้างนะครับผมถอดเหมือนกันครับผมถอดขา ชึบ เสร็จแล้วแล้วก็พับลงไปเหมือนกัน ฮึบพับเสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วตรงด้านหลังนี่ ด้านหลังนี้เราถอดออกมา ถอดออกมานะครับถอดมาแล้วก็พักไว้ก่อน ตรงเอวกับตรงตัวเนี่ยเห็นไหมเราก็ต้อง ถอดออกมาเหมือนกันครับผมนี่ พยายามจับแล้วค่อยๆดึงนะครับ นี่ ดึงค่อยๆดึงนี้เห็นไหมหลุดออกมาแล้ว มันจะเป็นเห็นไหมมีสลักอย่างนี้ ถอดห้ามิลลิเมตรทั้งคู่นะครับมันจะสลับใส่อย่างนี้ดึงมามันจะดึงค่อนข้างยากนิดนึงครับอย่าออกแรงมากนะเรามันหักนะค่อยๆดึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตรงหัวนะครับผมแล้วก็หมุนหัวไปข้างหลังอย่างนี้ แล้วก็กดพับลงไป ฮึบนี่ มันจะมีตัวล็อกอยู่นะตรงหัวเนี่ยมันก็กดลงไป พับลงไปฮึบอย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้ว อ่ะแล้วก็พักไว้ก่อน อ่ะเรามาเริ่มประกอบกันนะครับผมนี่เริ่มจากตรงแขนข้างที่เราพับมาอย่างนี้แล้วนะครับผมพับอย่างนี้นะ แล้วก็เอาขาข้างซ้ายมานะครับผมขาข้างซ้ายมาอย่างนี้นะ แบบนี้ เราก็เอามาติดกันนี่งออย่างนี้ นี่เห็นไหม เราก็เอามาติดด้านนี้นะติดตรงนี้นะครับผมรูตรงนี้มาติดกับตรงฝั่งนี้ครับผมแล้วก็ใส่เข้าไป ชึบแบบนี้แอบ เราใส่เสร็จแล้วปุ๊บเอาขาอีกข้างหนึ่งมาใส่อีกข้างหนึ่งอย่างนี้นะครับผม ใส่เข้าไปในรู ปึ๊บแบบนี้ อ่า ใส่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาตัวที่เป็นส่วนหน้าอกนี้นะครับผมอย่างนี้ นี่นะเราหันด้านหลังนี้นะหงายขึ้นมานี่เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้ นี่รูตรงนี้นี่ อย่างนี้นะ ใส่เข้าไปตรง ข้างนี้นะครับผมรูฝั่งนี้อย่างนี้ใส่เข้าไปปึ๊บกดลงไป กดลงไปเสร็จปุ๊บ เรา พลิกมาครับผมด้านหลังด้านล่างอย่างนี้ เราก็จับอาวุธมาอย่างนี้ครับผมถอดนะครับถอดอาวุธออกอึ้งแยกกัน เราก็เอาส่วนที่เป็นด้ามนี้ นี่นะครับผม ใส่เข้าไปนี่อย่างนี้ ใส่เข้าไปในรูอย่างนี้ ปึ๊บให้มันค้ำให้มันค้ำไว้ มันจะได้แบบ เวลาเราวางมันจะได้แบบมีตัวล็อกไว้เป็นเสาแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็เอาด้านที่เป็น ปลายปืนเนี่ย ติดเข้าไปนะครับผมเห็นไหมมันจะมี มีเดือยเล็กๆอยู่ตรงนี้ เราเอา เนี่ยด้านที่เป็นห้ามิลลิเมตรใส่เข้าไปด้านข้างตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาเดือยเล็กๆตรงนี้ใส่เข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับนี่อย่างนี้ ใส่เข้าไปฮึบนี่ ไปอย่างนี้เห็นไหม ง่ายๆแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ส่วนที่เป็น ตัวที่เป็นนี่ ที่เป็น ช่วงเอวนะ เอวเราต้องใส่อย่างนี้นะครับผม นี่พลิกมาเห็นไหมจะมีเดือยตรงนี้อยู่ เราก็เอาช่วงเอวเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ กดเข้าไปนะครับมันจะมีเห็นไหมมันจะมีเขี้ยว มันจะมีเขี้ยวแบบนี้อยู่แล้วก็มีตัวรับตัวรับเป็นซีล็อกแบบนี้นี่เห็นไหมเป็นซีล็อกนี้ กับด้านนี้อย่างนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไป กดเข้าไปนะครับใช้แรงนิดนึงนะครับผม กดตึ๊บเข้าไป ปึ๊บ อ่ะอย่างนี้ กดเข้าไปแล้วนะครับผมใช้แรงพอสมควรเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาอีกแผ่นหนึ่งนะครับผม เราเอามาต่อข้างหน้านี้นี่นี้มันจะเป็นซีล็อกเหมือนกันเห็นไหม แบบนี้ครับผมกดเข้าไป ปึ๊บ อ่ะ อย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เอาส่วนที่เป็นปั้นจันนะครับผม ตรงส่วนที่เป็นหน้าอกเนี่ยจะมีเห็นไหมมันจะมีตัว แกนห้ามิลลิเมตรอยู่ข้างในแล้วก็งัดขึ้นมานี่ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาปึ๊บให้มันตรงๆนี้เสร็จ แล้วเราก็เอาด้านที่เป็นรูด้านนี้เห็นไหมใส่เข้าไป แบบนี้นี่ ยกขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วโหมดฐานทัพเป็น docking bay กับเป็นโรงงานนะเป็นโซนโกดังที่มีปั้นจันนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เรามาดูรายละเอียดร่างฐานทัพหรือว่าร่างฐานก่อสร้างของเจ้า Ironworks กันดีกว่านะครับผมนี่ทำออกมาได้ผมว่าดูดีมากๆเลยนะครับแบบเห็นแล้วแบบโอ้ยอยากมีหลายๆตัวเอามาต่อกันเป็นเมืองจังเลยนี่ตัวนี้นี่นะครับเป็นรายละเอียดของถนนนี่เห็นไหมทำเป็นเส้นถนนกันมาให้แล้วก็มีลายด้านข้างแบบนี้นะครับเห็นไหมทำมาเป็นลายเป็นแบบดูดีเลยล่ะเนี่ย ทำมาแบบโอ้โหมันถ้าเกิดมีหลายๆตัวเอามาต่อกันน่าจะสนุกน่าดูนะครับตัวนี้นะครับนี่ในรายละเอียดตรงนี้เหมือนกับเป็นแท่งเป็นเสาเป็นปั๊มอะไรขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมที่มันเปิดมา แล้วก็มีเป็นตัวเป็นเครนปั้นจันมาอย่างนี้นะครับผมนี่เห็นไหมนี่รายละเอียดดูเห็นไหมรายละเอียดตรง ตรงแขนเนี่ยตรงที่เป็นเครนเป็นปั้นจันเนี่ย ทำมาได้ค่อนข้างดีนะเห็นมันเป็นโชคเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับทำเป็นทำให้มันดูแบบสกปรกสกปรกหน่อยมีคราบดำๆอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นได้ผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็สามารถขยับได้แบบนี้นี่ขยับได้ นี่นะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยก็สามารถยกได้แบบนี้ นี่ ยกได้นะครับผม นี่นะแม่รายละเอียดทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะถึงแม้มันจะขยับอะไรไม่ได้มากก็เถอะนะแต่ว่ามันก็เป็นส่วน part เสริมให้แบบเติมเต็มให้กับเหล่า Autobot สร้างเมืองได้แบบนี้นะครับผมเนี่ย บอกเลยว่ามีหลายๆตัวเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับผมและนี่ก็คือร่างฐานทัพนะครับผม นอกจากโหมดฐานทัพหรือโหมดซ่อมบำรุงตัวนี้แล้วนะครับ Ironworks มันสามารถแปลงร่างเป็นโหมดลับที่ไม่มีในคู่มือได้ อย่างเช่นเป็นโหมดหอคอยสื่อสารนี่เดี๋ยวผมลองแปลงให้ดูนะครับผมอันดับแรกต้องแกะออกมาก่อนนะไอ้เจ้าตัวนี้เป็นพวกที่ต้องแกะแกะชิ้นส่วนออกมาให้หมดก่อนถึงจะแปลงร่างได้ นี่นะแกะแกะก่อนนะ นี่ แกะครับแกะแบบนี้ แกะมาให้หมดเลย ปึ๊บหรือ ปึ๊บ แกะมานะครับผม เสร็จแล้วตรงขานะครับนี่เราก็ เอามา ตั้งคู่กันอย่างนี้สองข้างนะครับแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวที่เป็น ตัวส่วนลำตัวนะครับ แกะปืนมา แล้วก็ กางมาอย่างนี้ เห็นไหมมันจะมีตัว เดือยสองอันล็อกอยู่อย่างนี้ เราเอามาต่อกันตรงนี้ครับผมเห็นไหมมันจะมีรูอยู่ประกบกันเข้าไป แบบนี้นี่ ติดไปปุ๊บอย่างนี้เสร็จ ปุ๊บเราก็กางตรงนี้ออกมา กางที่เป็นถนนด้านข้างขามาแบบนี้ กางตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาด้านที่เป็นถนนแบบนี้เอามา ต่อลงไปนะครับผม นี่นะ ลงไปนี้ ฮึบอย่างนี้ ตรงนั้นนี้ก็ ครับนี้ ต่อลงไป ฮึบแบบนี้นี่ต่ออย่างนี้เสร็จปุ๊บ ตรงส่วนที่เป็นช่วงเอวนะครับนี่อย่างนี้ เราก็เอามาต่อด้านนี้ เห็นไหม ต่อเข้าไปหงายต่อมาอย่างนี้ปึ๊บ แบบนี้เป็นตัวค้ำนะแล้วก็เราก็กางอันนี้มาข้างหนึ่ง ปึ๊บส่วนอันนี้ก็ ค้ำข้างล่างไว้ อย่างนี้นี่ค้ำไว้อย่างนี้ไม่ให้มันไม่ให้มันเบี้ยว อย่างนี้นะ เสร็จแล้ว ปุ๊บแล้วก็เอาอันนี้ ตั้นจันตัวที่เป็นเครนตัวเนี้ย แกะออกมาก่อนปึ๊บ แล้วก็เอา ด้านนี้เห็นไหมติดลงไป ตรงส่วนนี้ ติดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวที่เป็นปากกระบอกปืนตรงนี้ใส่หัวเข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับผม เสร็จแล้ว ตรงที่เป็นนี่เห็นไหมที่เป็นแขนเนี่ย ด้านนี้นะครับเป็นรูตรงนี้แล้วก็ ง้างตรงนี้ขึ้นมา ปึ๊บ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แบบนี้นะ แต่มันอาจจะใส่ยากนิดนะครับมันค่อนข้างที่จะแน่นนะมันค่อยๆใส่เข้าไปแต่อย่ากดสุดนะเดี๋ยวแกะลำบาก นะแล้วก็ปรับอย่างนี้ เสร็จแล้วตัวที่เป็นตัวเครนอันนี้นะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ ด้านนี้ก็ได้ ใส่ข้างไหนก็ได้นะแล้วแต่เราเลย แล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นปากกระบอกปืนนี้ เราก็เอามาติดด้านข้างแบบนี้เป็นเหมือนเสาสัญญาณอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับผม ปึ๊บตรงนี้เราก็ปรับลงมาลงมาเป็นอย่างนี้ นี่ อย่างนี้นะ ปึ๊บ ด้านนี้ ชัดๆอ่ะขอขยับกล้องนิดนึงนี่ มันเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมนี่เป็น หอคอยสื่อสารหรือหอคอยป้อมปืนก็ไม่รู้นะนี่มีเป็นปืนอย่างนี้ด้วย เรามาดูรายละเอียดร่างหอคอยสื่อสารอันนี้กันดีกว่านะครับผม นี่เดี๋ยวมาดูก่อนนะต้องจับนิดนึงนะเพราะว่าไอตัวที่เป็นตรงเนี้ยตรงด้านล่างเนี่ยมันเป็นตัวแค่ค้ำไม่ให้มัน ล้มเฉยๆนะครับผมพอยกมาแล้วเนี่ยมันก็ จะงอนแง่นอย่างนี้เหมือนกันนะต้องจับไว้นะครับแบบนี้ นี่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมจะเป็นหอขึ้นไปอย่างนี้ มีพอร์ตห้ามิลลิเมตรค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแล้วก็จะตรงนี้ทำเป็น เหมือนกับเป็นหอ เหมือนกับเป็นด็อกเอาไว้เป็นก่อสร้างเป็นเหมือนกับท่าเรืออะไรอย่างนี้นะ มันก็สามารถมาเล่นแบบนี้ได้ตามจินตนาการนะครับผมนี่ เราก็สามารถเอามาเล่นได้ตรงนี้แล้วก็สามารถหักขึ้นมาเป็นแบบนี้เหมือนกับเป็นท่อเป็นอะไรปล่องขึ้นไปแบบนี้นะครับผม ทำเป็นโรงงานเป็นอะไรเงี้ยต่อกันหลายๆอันก็ น่าสนุกดีนะครับตัวนี้สำหรับ Ironworks นะนี่แบบนี้ ละเอียดตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะมันก็สามารถเราสามารถจะขยับจุดขยับปรับแต่งได้ตามสบายเลยนะเพราะว่าตัวนี้ตัวรูห้ามิลลิเมตรค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็ตัวเดือยตัวนี้ค่อนข้างจะมีเหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหมตามขาเนี่ยข้างๆนี่ก็มี รูเต็มไปหมดเลยเราสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเราเลยนะถ้าเกิดมีอาวุธอื่นๆติดได้มันก็จะสนุกยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับผมอ่ะและนี่ก็คือโหมดหอคอย นอกจากโหมดฐานทัพแล้วโหมดหอคอยแล้วยังมีเป็นโหมดทางด่วนด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามารื้อแปลงเป็นโหมดทางด่วนให้ดูกันดีกว่านะครับผมอ่ะต้องถอดรื้ออีกแล้วนี่ตรงนี้ แกะออกมาฮึบแกะตัวออกมานี่ครับผม แกะตัวที่เป็นปืนออกมา ที่เป็นแขนออกมา ครับนี่ตรงขาทำตรงๆนี้ก่อนทำขาตรงๆนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องรื้อตรงส่วนหัว ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เราไม่เราไม่ได้ใช้นะส่วนนี้เราไม่ได้ใช้นะเราเก็บไปก่อน นะครับสิ่งที่เราจะใช้ก็คือส่วนขา ส่วนที่เป็นเอว แล้วก็ส่วนที่เป็นเพจถนนนะครับผม แล้วก็กางออกมาอย่างนี้ ถอดออกมาฮึบ มาอย่างนี้นะครับผม ทำตรงๆนี้ แล้วก็เอาตรงที่เป็นเอว ต่อเข้ามาอย่างนี้ ฮึบ ต่อเข้ามา ฮึบ นะ อีกส่วนหนึ่งก็ต่อเข้าไปกับขาอีกด้านหนึ่ง แบบนี้อึ๊บนี่ เสร็จแล้วครับผม โหมดไฮเวย์ทางด่วนเรานำมาต่อกันง่ายๆอย่างนี้แหละครับผมตรงๆนี้เลย นะแบบนี้นี่เลย เนี่ยเรื่องความแข็งแรงนี่ไม่มีต่อได้แบบเท่ๆสวยๆเฉยๆเนี่ยครับแบบนี้ นี่นะ นี้เลย ต่อกันดื้อๆอย่างนี้เลย นี่แหละครับผม เราก็ผ่านไปแล้วทั้งหมดสามโหมดนะครับอ่ะเรายังเหลืออีกโหมดนึงคือเป็นโหมดอาวุธให้กับเพื่อนๆนะครับทีนี้เรามีดารารับเชิญนี่ครับผมคือ วิวแจ็คนั่นเองนี่เอาวิวแจ็คมาเป็นดารารับเชิญในการประกอบร่างนะครับผมนี่ แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นส่วน part ประกอบเป็นอาวุธเสริมนะครับผม อ่าเราก็ต้องรื้ออีกแล้วนี่รื้อเอาถอดถอดออกมานะครับดึงมาอย่างนี้ นะครับถอดออกมา ถอดออกมาฮึบถอดออกมาอย่างนี้นะครับผมตรงขานะครับผมใส่ตรงให้เป็นเป็นก็เป็นส่วนเสริมนะ กางขึ้นมาอย่างนี้นี่อย่างนี้ ทั้งสองข้างเลยนะกางขึ้นมาอย่างนี้ครับผม เสร็จแล้วเราก็จับเอายูแจ็คใส่เข้าไป ขานะครับผมข้างนี้ที่เป็นเท้านี่ยื่นมาใส่ข้างนี้นะครับผมใส่เข้ามาเป็นรูเท้าวิวแจ็คมีรูนะ จริงๆไม่จำเป็นต้องวิวแจ็คก็ได้นะครับผมจะเป็นตัวไหนก็ได้นะมันจะสามารถเอามาประกอบได้กันหมดแล้วแต่ไอเดียเลยนี่แบบนี้แล้วก็เอามาใส่เข้าไปปึ๊บ แล้วก็ปิดพับไปอย่างนี้ นี่เห็นไหมวิวแจ็คสูงขึ้นมาอีกหน่อยแล้ว เสร็จแล้วต่อไปนะครับผมตรงนี่ ตรงที่เป็นส่วนตัวเราแกะตรงนี้มากัน ปึ๊บ อุ้ยแกะมาแกะให้หมดก่อน นะแกะเสร็จปุ๊บ ในส่วนตัวนะครับผมนี่เห็นไหมจะเป็นตัวที่เป็น เหมือนกับที่ตักยืดออกมายืดตรงตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็นี่ตรงนี้มันมีกลางอยู่แล้วเนาะ เราก็เอามาติดตรงหัวไหล่ของยูแจ็คนี่เห็นไหมมันจะมีรูอยู่ ติดตรงแขนข้างๆใส่เข้าไปฮึบแบบนี้นี่เห็นไหม เสร็จแล้ว ชึบ ต่อมานี่ตรงที่เป็น ทางด่วนที่เป็นขาช่วงเอวตรงที่เป็นแพดแพลตฟอร์มล้อนะครับ เราก็ จับตัวนี้ นี่นะ ปึ๊บ มา ดันมาด้านนี้อันหนึ่งแล้วก็ดันตั้งอันหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็เอาส่วนที่เป็นตั้งๆเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ที่แขนวิวแจ็คอีกข้างหนึ่งมีรูเห็นไหม เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ มันก็เป็นโล่ข้างนี้เป็นโล่นะ โล่ที่สูงตั้งตระหง่านมาก เสร็จแล้วตรงที่เป็นมือนี่อันนี้ เราจับกลางขึ้นมาฮึบนี่ เก้าสิบองศานี้ อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็หักอันนี้ออกมาแบบนี้ หันหลังวิวแจ็คให้หน่อยหันหลังมาเสร็จปุ๊บเราก็จับ ตรงกระบังวิวแจ็ค ตรงๆกัน ตรงๆนี้ นะเราก็เอาอันนี้ ใส่เข้าไปข้างหลังตรงนี้เห็นไหมมีรูอยู่ ใส่เข้าไปฮึบ อ่าพอใส่เสร็จปุ๊บเรามี รูเสริมแล้ว เราก็เอาตัวนี้ นี่นะถอดปากกระบอกเอาก่อน นี่อย่างนี้นะ เราก็ นี่นะด้านนี้นะครับด้านเดียวนี้ใส่เข้าไปตรงรูด้านนี้ รูตรงนี้รูตรงนี้นะ ใส่เข้าไป นี่เข้าไป ปึ๊บ นี่ เข้าไปอย่างนี้แล้วเห็นไหม แบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวที่เป็น เดี๋ยวผมจัดกันนะมันค่อนข้างจะรวม ปึ๊บ เราก็เอาตัวที่เป็น ปืนปากกระบอกปืนนี้ นี่นะใส่เข้าไปข้างบนนี้ เดี๋ยวผมจัดมุมกล้องกันดีกว่าเดี๋ยวมันจะ มองไม่ชัดนี่ นี้นะ ผมก็เอาตัวที่เป็นปั้นจันใส่กลับคืนไป แล้วก็เอาปืนนี่สองกระบอก รวมร่างไปแบบนี้ใส่ด้านบนอย่างนี้ นี่ แบบนี้ นี่กลายเป็น โหมดรวมร่างระหว่าง Wheeljack และ Ironworks แบบนี้ครับผมนี่ แม่รวมร่างแล้วดูดีมากๆเลยนะครับนี่ และนี่คือโหมดรวมร่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตอนรวมร่างและเป็นยังไงนะครับนี่ตรงส่วนที่เป็น หน้าอกและส่วนหัวเนี่ยมันรวมเป็น แขนกลข้างนี้ที่มี ครับเป็นตัวแขนแขนเหล็กที่เป็นตัวตัดอย่างนี้นะครับผมตรงที่เป็น แขนที่เป็นแขนตัวปั้นจันตัวที่มีเครนตัวเนี้ยเห็นไหม จะกลายเหมือนกับเป็นเป็นปืนอีกอันนึงปืนไหลอีกอันนึงของเจ้าวิวแจ็คนะนี่ข้างนี้นะครับ อีกข้างนี้ก็จะเป็นโล่โล่ โล่สูงมากเลยอันนี้ นะแล้วก็อันนี้ขาก็จะเป็นเกราะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม นี่ด้านหลังก็จะเป็นตัวต่อแบบนี้นี่นะ นี่มันไม่จำเป็นต้องเอามาเล่นกับวิวแจ็คตัวเดียวนะมันสามารถเอาไปต่อกับตัวอื่นๆได้นะครับผมแล้วแต่จินตนาการเลยนะครับผมเอาไปต่อตรงไหนเล่นได้แหมตัวเนี้ยสนุกจริงๆเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Ironworks ของภาค Earthrise ตัวนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกมากอีกตัวหนึ่งนะครับผมมันแปลงร่างได้แบบทั้งโหมดฐานทัพโหมดหอคอย แบบเป็นทางด่วนเป็น ส่วนเสริมให้เพื่อนๆอย่างเงี้ยผมโอ้ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเนี่ยเล่นได้สนุกจริงๆนะตัวเนี้ยเนี่ยผมรู้สึกตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวนี้มากนะครับแต่พอมาจับเล่นแปลงร่างเล่นอย่างเงี้ยมันสนุกมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว Ironworks ตัวนี้นะครับผม ยิ่งมาแบบนอกจากแปลงร่างเป็นฐานทัพได้แล้วยังสามารถเอามาแปลงเป็นส่วนเสริมให้เพื่อนๆเหมือนกับพวก Weaponizer นะครับได้อย่างนั้นอีกด้วยนะแบบเล่นแล้วแบบโอ้ตัวเนี้ยเกินคุ้มเล่นสนุกจริงๆยิ่งถ้าเกิดมีหลายๆตัวนะเอามาต่อเป็นเมืองได้แบบโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าต้องเบิ้ลนะถ้าเกิดใครมีงบประมาณเนี่ยแนะนำเลยนะครับผมเล่นสนุกมากๆนะครับ แต่ข้อดีก็มีต้องมีข้อเสียเหมือนกันครับผมด้วยความที่มันต้องถอดประกอบเนี่ยมันทำให้บางทีขั้นตอนการประกอบกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็บางทีเราจำไม่ได้นะว่ามันอะไรมาก่อนอะไรมาหลังแต่ว่า มันก็เป็นเหมือนกันส่วนเสริมสร้างจินตนาการนะครับว่าเออเราจะต่อตรงไหนก่อนก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ตรงข้อเอวเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เหมือนเอวปกติเนี่ยมันจะยึดกับด้านหลังเนี่ยมันทำให้แบบเวลาจัดท่าเนี่ยเอวมันจะค่อนข้างจะหลวมเนี่ยเอวหมุนขยับได้อย่างนี้อย่างนี้เลย มันค่อนข้างที่แบบเวลาเราจัดท่าแล้วมันจะเนี่ยเห็นไหม เอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยมันหมุนเองละมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับผมแล้วก็ส่วนที่เป็น จุดใส่เข้าใส่ออกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถอดเข้าถอดออกอย่างเงี้ยถอดเข้าถอดออกมากๆก็ระวังจะหลวมนะครับแล้วก็แน่นอนว่าระวังหายด้วยชิ้นส่วนมันสามารถถอดได้แบบเนี้ยอันตรายมากๆนะครับผมเนี่ยสำหรับเจ้าตัว Ironworks ตัวนี้นะครับผมเอาละครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Ironworks ตัวนี้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านและกลับมาตอบแน่นอนนะครับผมและผมก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมกับเจ้า Ironworks ต้องไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปที่ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
Although they might go right into A.
ตามล่าลายแทง ใช้แผ่นสีแดงๆนี้นะครับผม ลากแบบนี้ลากหาแบบนี้ มันคืออะไรนี่ลูกเล่นเนี่ยเห็นไหมพอเราลากผ่านเนี่ยจะเห็นชัดๆเป็นสีแดงลากผ่านชัดแบบนี้นะครับผมนี่ เป็นจุดนะอันนี้ก็เป็นชื่อดาวนะครับผม Velocitron นั่นเองนี่แบบนี้วิธีการเล่นนะครับ